สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocofarm ครับเกษตรเรื่องง่ายๆครับ ทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านครับ พอดีว่าจะ ตอนกิ่งมะนาวหน้าบ้านซะหน่อย <coughs> นะครับไอ้ต้นหน้าบ้านที่ที่เคยเอา น้ำส้มควันไม้ไปแขวนไว้นะครับ ตอนนี้กิ่งมันค่อนข้างเยอะ นะครับ และก็ต้องมีตัดแต่งกิ่งกันบ้างก็เลยว่าจะตอนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัดแต่งทีหลัง อ่าพอดีผมได้ของเล่นใหม่ในการเอามาช่วยในการตอนกิ่งนะครับ ปกติแล้วถ้าอ่าส่วนตัวผมนะ ปกติถ้าผมจะตอนตอนกิ่งที่มันผ่านมาคือผมก็ใช้คัตเตอร์เลยนะครับคัตเตอร์คมๆผมก็จะการเลยตอนนั้นนะครับ ซึ่งความยุ่งยากความยากง่ายของการตอนมันก็ขึ้นอยู่กับว่ากิ่งที่เราจะไปตอนอ่ะมันอยู่ในส่วนไหนของต้นนะครับถ้ามันอยู่นอกๆนะครับ ไม่มีอะไรเกะกะไม่มีอะไรที่มาบังมันอะไรเงี้ย มันก็จะตอนง่ายนะครับ แต่ถ้ากิ่งไหนที่มันอยู่ข้างในที่ต้องเอื้อมมือเข้าไปอย่างเงี้ย การใช้คัตเตอร์บางครั้งมันค่อนข้างจะยากนะครับ ในการจะจะเอาคว้านคว้านให้มันคว้านให้มันรอบรอบรอบกิ่งนะครับ วันนี้ได้ของเล่นใหม่มา เดี๋ยวไปดูว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วมันจะมาช่วยในการตอนกิ่งมะนาว ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ <coughs> นี่ครับ อุปกรณ์ในการตอนกิ่ง ซึ่ง เพื่อนๆหลายท่านบอกว่าคงตอนเป็นแล้วแหละนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คงจะคล้ายๆนะครับของผมก็จะมีขุยมะพร้าวมี cable tie มีคัตเตอร์ มีกรรไกรตัดกิ่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกะปิ <coughs> กะปินี่คือแบบผมใช้ในการตอนด่วนๆนะครับ ถ้าไอตัวน้ำยาเร่งรากที่เราทำไว้หมดนะครับ หรือว่าใครมียาเร่งรากที่ซื้อมาพวก บี วัน อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ เอาที่เราสะดวกเลย วันนี้พอดีว่าผมจะมาแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์ใหม่ของผมนะครับ และผมไม่ได้เตรียมน้ำยาเร่งรากไว้ก็เลยจะใช้กะปินะครับ เพราะมันก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ อ่าหลักๆเมื่อก่อนถ้าผมจะตอนเหมือนที่บอกครับนี่ครับคัตเตอร์เลย อย่างนี้แล้วผมก็จะการเลยตอนเลยนะครับ แต่วันนี้นี่ครับของเล่นใหม่ได้มาจาก Shopee ครับ นี่ นะครับ เป็น มีดตอนตอนกิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาเราตอนกิ่งต้นไม้นะครับ ปกติก็คือถ้าเป็นคัตเตอร์ใช่ไหมครับถ้านี่เป็นเป็นกิ่งเนี้ยเราเราก็จะต้องตั้งอย่างนี้แล้วเราก็หมุนคือง่ายๆหมุนให้มันครบรอบสามร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับทั้งบนและล่างเพื่อจะปอกตรงกลางออกใช่ไหมครับคือคือการตอนปกตินะคือตั้งแล้วก็วนให้มันรอบ ซึ่งถ้าคัตเตอร์อ่ะเหมือนที่บอกถ้ากิ่งมันอยู่ในส่วนที่ไม่ได้เกะกะเราวางคัตเตอร์ลงไปเราก็หมุนแล้วเราก็กลับคัตเตอร์เราก็หมุนอย่างเงี้ยนะครับหมุนครั้งหนึ่งได้อย่างมากก็น่าจะประมาณสักร้อยแปดสิบองศานะครับแล้วข้างล่างอีกร้อยแปดสิบมันก็จะครบรอบสามร้อยหกสิบพอดีนะครับ ซึ่งบางครั้ง วนไปอย่างนี้นะครับ ขอบที่เราเฉือนไปอยู่อีกฝั่งพอเราทำอีกฝั่งไปอ่ะมันอาจจะไม่ชนกันพอไม่ชนกันพอเรากรีด กรีดออกมาลอกออกมาเนี่ยแผลตรงนี้มันก็จะจะแหว่งแหว่งนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันก็อาจจะไม่สวย และเป็นที่มาของอ่าอาจจะเน่าหรือว่าใช้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ วันนี้มีตรงนี้ครับนี่เลย นะครับใน Shopee มันก็ดีคือข้อดีของมันคือมันจะโค้งนิดนึงนะครับเวลาเวลาเราเราตั้งอย่างนี้ใช่ไหมครับตั้งอย่างนี้เลยแล้วเราก็วนไปอย่างเงี้ยมันจะเกินไปอีกไปอีกประมาณสักสองสามร้อยองศาสองสองร้อยสองร้อยกว่าองศาแหละนะครับมันโค้งไปเพราะว่ามันจะมีส่วนโค้งตรงนี้นะครับเราจับเนี้ยแล้วก็โค้งไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็ช่วยได้ ผมลองแล้วนะผมลองแค่ครั้งสองครั้งผมว่าใช้ใช้ได้เลยวันนี้ก็เลยจะมา ลองให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูกันว่าว่าถ้าถ้ามันง่ายๆแบบนี้น่าจะซื้อมาไว้ใช้หรือเปล่านะครับเพราะอันนี้ อันละยี่สิบกว่าบาทยี่สิบเก้าบาทมั้งครับผมรู้รู้สึกว่านะผมสั่งมาสองสองอันเลยเพราะว่าค่าส่งมันยี่สิบกว่าบาท <laughs> ผมผมก็เลยสั่งมาสองอันนะครับสั่งมาเผื่อไว้ไว้ที่บ้านอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาไปไว้ที่สวนสักอันหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าไอ้มีดแบบแบบ แบบโค้งๆเนี่ยมันจะมันจะง่ายหรือหรือยากกว่า คัตเตอร์นะครับเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ โอเคครับ <coughs> มาเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองตอนกิ่งนี้ดูนะนี่ นี่นะครับพอ คว้านเสร็จแล้วก็ขูดเนื้อเยื่อมันออกเลยเนื้อเยื่อคือไอ้ตัวลื่นๆนะครับเมือกเมือกของมันอ่ะ นะครับเป็นการตัดตัดการ ส่งท่อน้ำเลี้ยงจากต้นแม่มากิ่ง ฝั่งนี้นะครับเพื่อให้มันรู้สึกว่ามันกำลังจะจะตาย อ่าพอมันรู้สึกว่ามันจะตายมันก็จะรีบเร่งออกรากใหม่ตรงส่วนที่เราตัดตรงนี้แหละครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปใส่กะปิแป๊บนึง ผมใช้ cable tie นะครับ <coughs> มันง่ายแล้วก็สะดวกดี ครับรัดเลยครับสองอันหัวท้าย นี่นะครับอัดแน่นๆไปเลยโอเค อ่ะครับแค่นี้เอง เสร็จแล้วครับ นะครับผมว่าง่ายแล้วก็เร็วกว่าคัตเตอร์พอสมควรเลยนะครับผมยังไงก็ลองลองดูนะครับอ่าราคาไม่แพงครับยี่สิบกว่าบาทเอง นะครับผมว่าเหมาะเหมาะมากเลยที่จะซื้อมาไว้ติดบ้านไว้นะครับสำหรับการตอนกิ่งนะครับสำหรับมือใหม่และก็มือที่ไม่ใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการ คอมเมนต์การพูดคุยกันนะครับมีอะไรก็เม้นเข้ามานะครับคุยกันได้เลย นะครับขอบคุณมากที่ ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ